สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราทำ scaling กันนะครับ แล้วก็พบปัญหาว่าพอเราทำ scaling แล้วเนี่ยตัวที่เป็นผลหารตัวนี้นะครับอ่าตัวเนี้ย พอที่เป็นผลหารออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้เอ่อเศษ กับส่วน แล้วเราเอาส่วนเศษส่วนเนี่ยนะครับ เราเอาจำนวนเต็มของมันเนี่ยนะครับ เอามาคูณกับค่า input ที่เราทำการปรับนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงแล้วตรงนี้จะต้องเป็นเลขทศนิยมนะครับ ถ้าเป็นเลขจำนวนเต็มเนี่ยค่าออกมามันจะเพี้ยนนะครับ โดยเฉพาะโดยเฉพาะอะไรไหมครับ โดยเฉพาะถ้าตรงนี้เราทำเป็นเอ่อหนึ่งร้อยนะครับ เอ่อมันก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อย หารด้วย สี่พันเก้าสิบห้า ซึ่งตรงนี้ มันถ้าเราเอาจำนวนเต็มเนี่ยมันจะได้เท่ากับศูนย์นะครับ เท่ากับศูนย์หมายความว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ พอเวลาเราปรับค่าเข้าไปเต็มที่ยังไงนะครับ มันก็ได้ศูนย์ มันจะไม่มีค่าออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อเปลี่ยนนะครับ เมื่อ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราจะใช้เป็นคำสั่งหารธรรมดาเนี่ยนะอ่าแล้วก็คำสั่งคูณนะครับ คูณที่เป็น double นะครับ สามสิบสอง บิต เพราะว่าผลคูณมันออกมาจำนวนเยอะนะครับ เราเลยใช้เป็น double นะครับ double ก็คือจำนวน สามสิบสอง บิต ตรงนี้ค่าที่อย่างที่เรียนให้สักครู่ให้ทราบนะครับ ตรงนี้พอหารกันออกมาเนี่ย มันจะเป็นศูนย์คือจำนวนเต็ม มันจะเอาจำนวนเต็มเนี่ยเก็บไว้ที่ ดี สอง นะครับ เศษของมันก็จะเก็บไว้ที่ ดี สาม เพราะฉะนั้นเราใช้แค่ ดี สอง ดี สอง มาคูณ เพราะฉะนั้นศูนย์คูณอะไรนะครับ คูณกับค่าที่มันสั่งค่าเข้ามาเนี่ย มันจะได้เป็นศูนย์นะครับ มันก็จะไม่มีความหมายในกรณีที่เอ่อตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยนะอ่าหนึ่งร้อย ถ้าเป็นหมื่นเนี่ยก็จะได้ประมาณสอง ค่าออกมาก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นอ่ะเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อปรับให้เป็นเลขทศนิยมนะครับ ทีนี้ในการปรับเป็นเลขทศนิยมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือคำสั่ง คำสั่งที่ควรรู้นะครับ เกี่ยวกับการคำนวณนะครับ เกี่ยวกับการคำนวณอนาล็อกที่เราจะมาทำเป็น scaling นะครับ อันดับแรกก็คือ float นะครับ float float ตัวนี้ก็คือ flt float นะครับ float ตัวนี้จะมีทั้งสามสิบสอง บิต และสิบหก บิตนะครับ float ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ convert นะครับ จากจำนวนเต็มไปเป็นจำนวนทศนิยมนะครับ ก็คำสั่งก็รูปแบบมันก็จะมีตัวเลขที่เราต้องการ เปลี่ยนนะครับจำนวนเต็มให้เป็นจำนวนทศนิยมนะครับ ก็ไปเก็บได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งคือคำสั่งบวกนะครับคำสั่งบวก คำสั่งบวกเนี่ยเป็นคำสั่งทางคณิตศาสตร์ที่เราศึกษากันมาแล้วเนอะถ้าเราต้องการที่จะเป็นเศษส่วนนะครับ เอาจำนวนทศนิยมมาบวกกันนะครับ เราจะต้องมีตัว e นะครับ ตัว e อ่าตัว e อยู่นำหน้าเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ มันจะมีเฉพาะเอ่อสามสิบสอง บิตนะ เป็น ดี อี นะครับ หลักการก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ แปลงนะครับ แปลงจำนวนเต็มเป็นทศนิยม จำนวนที่สองคือการบวกทศนิยม สามก็คือลบทศนิยม ก็คือเอา de นะครับมาลบนะครับ sub ก็คือลบนะครับลบทศนิยมด้วยกัน แล้วก็เอา e นะครับมาคูณนะครับมาคูณ ก็คือจำนวนทศนิยมคูณจำนวนทศนิยม นะครับแล้วก็หารก็เอาจำนวนทศนิยมมาหารกับทศนิยมนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้หลังจากที่เรา มีการเปลี่ยนค่ามันก็จะเปลี่ยน int นะครับ มันก็ integer เดี๋ยวนี้นะครับ มันจะเปลี่ยน convert ค่าที่เป็นทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ อันนี้ก็จะ สองคำสั่งนี้ก็จะใช้ตรงกันข้ามกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆที่เราจะต้องศึกษาก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ หกคำสั่งนี้ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการคำนวณ scaling นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละคำสั่งเลยนะคำสั่งแรกคือคำสั่ง float นะครับคำสั่งนี้เขาบอกว่า ทำการเปลี่ยนจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มให้เป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ให้เป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนจริง ของเขาก็จะมีทั้ง สิบหก บิต และก็ สามสิบสอง บิตนะ ในกรณีที่เป็น สิบหก บิต จะใช้อยู่ ห้า step นะครับ สามสิบสอง บิต จะใช้อยู่ เก้า step นะครับ สิบหก บิต จะใช้ FLT หรือ FLTP ก็คือ pulse นะครับ แต่ถ้าเป็น สามสิบสอง บิต จะเป็น DFLT นะครับ แล้วก็ DFLTP นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปคือมันจะเปลี่ยนตัวต้นทาง ต้นทางตัวนี้คือมันเป็นจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็ม ให้เป็น ทศนิยม มันก็จะกลายเป็นทศนิยมนะครับ ประมาณนี้นะค่าที่มันสามารถใส่ได้ที่ตรง S เนี่ยคืออะไรบ้างมันก็ใส่เป็น D data register นะครับ เป็นตัว D เท่านั้นนะครับ ถ้าจะใส่คือตรงนี้ต้องเป็นตัว D เท่านั้นนะครับ D อะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ส่วนปลายทางก็เป็นตัว D เท่านั้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะแปลงค่า จำนวนเต็มนะครับ เราต้องใส่ตัว D ไว้ก่อน แล้วเราค่อย move ตัว D ไปไปอีกทีหนึ่งนะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ ก็คือเอ่อ เราทำการ move สมมติ move ค่า k หนึ่งร้อย ไปไว้ที่ ดี ศูนย์ เราก็เอา ดี ศูนย์ เนี่ยนะครับมาแปลงมา ดี ศูนย์ มันเป็นจำนวนเต็มเนะแปลงมาเป็นทศนิยมก็อาจจะเป็น ดี หนึ่ง นะครับในกรณีนี้ ส่วนกรณีที่เป็น D นะครับ double เนี่ยมันจะกินสอง สองตัวนะครับ สมมุติว่าเป็น ดี ศูนย์ มันก็จะบวก ดี หนึ่ง ไปด้วยนะครับ บวก ดี หนึ่ง ไปด้วยเพราะมัน สามสิบสอง บิต แล้วเราเอาไปเก็บไว้ที่ปลายทางคือ ดี สิบ นะครับ มันก็จะรวมไปถึง ดี สิบเอ็ด ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะกินพื้นที่ไป สามสิบสอง บิต อ่าหลักการก็ประมาณนี้นะ ทีนี้อีกคำสั่งหนึ่งตัวนี้เป็นคำสั่งลบนะครับ เป็นคำสั่งลบ คำสั่งลบคำสั่งลบเนี่ยลบทศนิยม ลบเลขนะครับ มันเป็นการคำสั่งที่ใช้ในการลบเลขที่เป็นทศนิยมจำนวนสอง สองเลขนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราจะใช้คำสั่งนี้นะครับ มันจะไม่มี สิบหก บิต มันจะเป็น สามสิบสอง บิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น สามสิบสอง บิตคำสั่งก็จะมีแค่นี้เอง ก็คือ de sub เนี่ยนะครับ double e sub ตัวนี้ก็คือลบนะครับ ก็เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเอา เอส หนึ่ง นะครับ ไปลบ เอส สอง ซึ่ง เอส หนึ่ง ตัวนี้ก็ต้องเป็นเลขทศนิยม เอส สอง ก็ต้องเป็นทศนิยมนะครับ แล้วเอาผลที่ได้ไปเก็บไว้ใน D นะครับ ปลายทาง ปลายทางก็จะเป็นเลขทศนิยมด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นเลขทศนิยมด้วยเหมือนกัน จะสังเกตเห็นว่าทั้ง เอส หนึ่ง เอส สอง แล้วก็ตัวปลายทางของมันนะครับ มันก็จะใช้เป็น data register นะครับ นอกจากนั้นนะมันยังสามารถเป็นค่านะครับ ค่าคงที่ที่เป็นฐาน สิบ กับฐาน สิบหก ได้ด้วยนะครับ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง นะครับ ทีนี้ผมข้ามเลยนะตัวถัดไปก็จะไวหน่อยก็บวกนะครับ บวกเหมือนกัน บวกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งในการบวกค่าทศนิยมนะครับจำนวน สอง ค่านะครับ นั่นก็หมายความว่ามันจะไม่มี สิบหก บิต มันจะเป็น สามสิบสอง บิตเลยนะครับ ใช้ใช้ step ไปทั้งหมด สิบสาม step นะครับคำสั่งของมันอยู่ในรูปแบบของ de a dd นะครับ add ก็คือบวกกัน แต่บวกเป็นเลขทศนิยมนะครับ หลักการก็คือเอาต้น เอส หนึ่ง กับ เอส สอง มาบวกกันนะครับ ผลที่ได้ก็จะเก็บไว้ในปลายทางนะครับ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง จะต้องเป็นตัวเลขที่เป็นทศนิยมนะครับ ไม่งั้นมันก็จะบวกไม่ได้นะครับ โอเคนะอ่าอันนี้ก็จะไปไวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราศึกษาเรื่องของบวกลบคูณหารมาแล้วหลักการเดียวกันเพียงแต่เปลี่ยนจากจำนวนเต็มเป็นทศนิยมแค่นั้นเองนะครับ ส่วนคูณนะครับ คูณคูณก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีเฉพาะ สามสิบสอง บิตนะครับ ใช้ สิบสาม step นะครับ เป็น de นะครับ แล้วก็ mul มาก็คือ multi นะครับ ก็คือคูณ หลักการก็คือ เอส หนึ่ง คูณกับ เอส สอง ผลที่ได้ก็จะเก็บไว้ใน D คือปลายทางนะครับ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง มีอะไรบ้าง เอส หนึ่ง คือจะต้องเป็นปลายทางคือ data register เท่านั้นนะครับ เป็น data register นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเก็บไว้ที่ data register นะ เป็นเป็น สิบนะสมมติว่าเป็น สิบ มันจะกินพื้นที่เป็น ดี สิบเอ็ด ไปด้วยนะครับ เพราะมันเป็น สามสิบสอง บิต ถ้ารวมตรงนี้ก็เป็น สิบห้า นะครับ ตัวถัดไปก็จะเป็น สิบหก นะครับ มันจะเป็น สามสิบสอง บิต ถ้าเราเอาไปเก็บไว้ใน ดี ยี่สิบ มันก็จะรวมเป็น ดี ยี่สิบเอ็ด ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวคูณเนี่ยก็จะจะกินพื้นที่ สามสิบสอง บิตเหมือนกันนะครับ โอเค ผมก็ผ่านไปเร็วๆเลยนะครับ ทีนี้ตัวหารนะครับ หลักๆก็เดี๋ยวเราต้องใช้คูณกับหารเนี่ยแหละครับ ตัวหารก็เหมือนกันนะ หารเขามีเป็น สามสิบสอง บิตนะครับ สิบหก บิตเขาไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งก็จะเป็น de div นะครับ de divp นะครับเอ่อ เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะถูกหารด้วย เอส สอง นะครับ เอส หนึ่ง ก็จะต้องเป็นเลขทศนิยม เอส สอง ก็จะต้องเป็นเลขทศนิยมนะครับก็พอได้มานะครับ มันก็จะไปเก็บไว้ที่ปลายทางนะครับ ทั้งหมดทั้งยวงนะครับ มันจะใช้พื้นที่ทั้งหมดสามสิบสอง บิตนะครับ สามสิบสอง บิต แล้วตัว เอส หนึ่ง ก็ใช้ data register ตัว เอส สอง ก็ใช้ data register นะครับ ใช้ตัวพวกนี้ได้เหมือนกันนะ ตัวพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค หลักๆก็เรื่องของบวกลบคูณหารที่เป็นทศนิยม เราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็น สามสิบสอง บิตหมดเลยนะครับ ตัวถัดไปนะครับ พอมันเป็นเลข สามสิบเอ่อพอมันเป็นทศนิยม ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้มันเป็นจำนวนเต็มทำได้ไหมทำได้นะครับ โดยใช้คำสั่ง integer นะครับคำสั่ง int ตัวนี้นะคำสั่งนี้ก็จะเป็น convert นะครับ แปลง float ตัวนี้นะครับ ให้เป็นตัวจำนวนเต็ม ก็คือแปลงเลขทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็ม ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นเลข สิบสองจุดแปดเงี้ยครับ มันก็จะแปลงเป็นเลข สิบสาม ให้เราก็คือจำนวนเต็มนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับตัวนี้นะครับมันจะมีทั้ง สิบหก บิต และก็ สามสิบสอง บิตนะครับ สิบหก บิตใช้ ห้า step นะครับ ก็คือ int กับ intp ถ้าเป็น สามสิบสอง บิตก็จะใช้ เก้า step นะครับ D นะครับ D dint แล้วก็ dintp นะครับสองตัวนี้นะครับตัว S นะครับ ตัว S ก็จะใช้ data register นะครับ ตัว D ปลายทางก็ต้องใช้ data register ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้หลักๆที่เราจะใช้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเนะทีนี้การเราเราได้รู้แล้วว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองก่อนที่จะลองทำ scaling นะครับ เดี๋ยวลองไปดู simulation ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ จากตัวโปรแกรม GFWorks สอง นะครับ เดี๋ยวเราลองมา simulation แต่ละคำสั่งกันเลยนะครับ นี่คำสั่งบวกนะครับคำสั่งลบคำสั่งคูณคำสั่งหารนะครับ บวกลบคูณหารที่เป็นทศนิยม นั่นก็หมายความว่าพวกเราค่าเหล่านี้นะครับ จะต้องเป็นค่าที่เป็นเลขทศนิยมนะครับมาดูตอนแรกเลยครับ ก็คือผมจะทำการ float นะครับ float float ตัวนี้คือผมจะทำการเปลี่ยนค่า ดี ศูนย์ นะครับ ให้เป็นจำนวนทศนิยมนะครับ จากจำนวนเต็มให้เป็นทศนิยม แล้วผมก็ย้ายค่า หนึ่งร้อย ไปไว้ที่ ดี ศูนย์ นั่นก็หมายความว่าตรง ดี สอง ผมเนี่ยจะเป็นเลขทศนิยมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ float สี่ นะครับ ดี สี่ นะครับ ผมก็จะทำการ float ดี สี่ เนี่ย เอาไปเก็บไว้ใน ดี หก นะครับ ดี สี่ เนี่ยผมก็ทำการ move move ค่า เค สี่พันเก้าสิบห้า ไปไว้ที่ ดี สี่ นะ อันนี้คือจำนวนเต็มนะนั่นก็เวลาที่มันเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนจำนวนเต็มคือ สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ ให้เป็นทศนิยมแล้วก็เอาไปเก็บไว้ใน ดี หก นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้เอ่อเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมจะเพิ่ม int นะครับ ก็คือเอ่อกด เอฟ แปด นะครับ dint นะครับ ภาษาไทยนะ d i n t นะครับ ผมจะเปลี่ยนเลขเอ่อ d d ห้าสิบนะครับ เอาไปไว้ที่ d หกสิบ d ห้าสิบคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูก่อน เอาเป็นผลนี้แล้วกันนะ ผลหารนะ d สี่สิบนะครับ ผลหาร d สี่สิบ เดี๋ยวผมเอาผลหารที่ได้ d สี่สิบเนี่ยนะครับ เอาไปเป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วเก็บไว้ที่ d หก หกสิบนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะ ผม compile นะครับ กด เอฟ สี่ compile แล้วก็ลอง simulation ดูนะครับ กด simulation นะครับ เราสามารถ simulation ได้ดูได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ให้ระวังนิดนึงนะ เรื่องของเรื่องของการบวกเลขทศนิยมเนี่ยนะครับ บวกลบคูณหารของทศนิยมเนี่ยจะไม่มี สิบหก บิตนะ จะเป็น สามสิบสอง บิตทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ตามนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยพอเราเปิดเครื่องมาปุ๊บเนี่ยมันจะย้าย หนึ่งร้อย ไปไว้ที่ D D ศูนย์ D ศูนย์ นี่คือจำนวนเต็มนะครับ พอมันเจอคำสั่ง float เนี่ย มันก็จะกลายเป็นทศนิยมไปเป็น D หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน สี่พันเก้าสิบห้า ก็กลายเป็นเอ่อ สี่พันเก้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ทีนี้ทีนี้นะครับ ผมจะทำการบวกนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย บวกกับ สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ กด Shift Enter นะครับ เห็นไหมครับ ดี สิบ ของผมก็จะเป็น สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เป็นทศนิยมด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าผมจะลบล่ะ ผมกด Enter นะครับ เห็นไหมครับ สี่พันเก้าสิบห้า ลบ หนึ่งร้อย ก็เหลือ สามพันเก้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นมันจะประกายเป็นเลขทศนิยมทั้งหมดเลย เอาคูณบ้างนะครับ ดูคูณบ้าง กด Shift Enter นะ จะเห็นว่า หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ คูณด้วย สี่พันเก้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ออกมาก็จะได้ สี่จุดศูนย์เก้าห้า นะครับ ยกคูณด้วย สิบ ยกกำลังห้านะ คูณ สิบ ยกกำลังห้า เพราะฉะนั้นมันก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายหารครับ ผมกด เอ็ม สาม on ปุ๊บ เอ่อ หนึ่งร้อย หารด้วย สี่พันเก้าสิบห้า เห็นไหมครับ ค่าที่ได้ก็จะเป็นค่าทศนิยม ตัวนี้จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นะครับ อ่า ไอ้ที่เราเอามาหารกันเนี่ย มันจะเป็นตัวนี้แหละ อ่า เราเอาตัวนี้ไปไปทำการบวกลบคูณหารอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ จะเห็นว่าณขณะนี้นะครับ ไอ้ตัว ดี สี่สิบ ของผมเนี่ยเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์สองสี่ เห็นไหม พอทำให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ มันก็จะเหลือแค่ศูนย์ เพราะว่ามันไม่ถึงหนึ่งนะครับ มันก็จะเหลือศูนย์ อันนี้คำสั่งที่แปลงเลขทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลักการก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาตัวพวกนี้แหละครับ ตัวบวกลบคูณหารตัวพวกนี้นะครับ ไปใช้เขียนตัวที่เป็น scaling นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเขียนกันครับ วิธีการทำ scaling input นะครับ เรากลับมาที่ตัวนี้โจทย์เดิมนี่แหละครับค่า digital input ก็คือ ศูนย์ถึง สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ แต่ว่าตัวน้ำนะครับ ตัวน้ำเนี่ยผมจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากหมื่นลิตรนะ ผมจะเหลือเป็นเปอร์เซ็นต์แทนนะครับ ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนค่า digital input ก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึง สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ จากสูตรตัว scaling input ตัวนี้นะครับ เราแทนค่าเข้าไปนะครับ พอแทนค่าเข้าไปปุ๊บ มันก็จะได้ออกมาตามนี้เลย ก็คือค่าที่มีสเกลที่มีค่ามากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อย น้อยที่สุดก็คือ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ดิจิตอลที่มีค่ามากที่สุดก็คือ สี่พันเก้าสิบห้า ดิจิตอลที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ ศูนย์ นะครับ digital input ก็รอนะครับ ดิจิตอลที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ ศูนย์ แล้วก็สเกลที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ ศูนย์ นะครับ พอได้ออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นค่าตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นเอ่อ float นะครับ ให้เป็น float นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น float ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันหารกันเนี่ย มันจะเอา float หาร float มันถึงจะได้ float นะครับ พอค่าตรงนี้ออกมาเป็น float แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว input ของเราก็ต้องเป็น float ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอามาคูณกันนะ ค่า float กับ float มาคูณกัน พอมาคูณกันเสร็จนะครับ ค่าตัว scale value ตรงนี้ก็จะเป็น float นะ เป็น float ด้วยเหมือนกัน พอเป็น float ก็คือทศนิยม เราต้องมาเปลี่ยนให้เป็นอะไรครับ เปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องมาเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็ม เพื่อที่เราจะได้เอาจำนวนเต็มตัวนี้ไปทำการเปรียบเทียบค่านะครับทำการเปรียบเทียบค่า เพราะว่าคำสั่งในการเปรียบเทียบนะครับ มันก็จะมีคำสั่งเปรียบเทียบ float นะครับ แต่ผมยังไม่ใช้นะ ผมจะใช้เป็นจำนวนเต็มนะครับ โอเคนะ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรม โปรแกรมนะครับ มันก็เริ่มจากการอ่านค่านะครับ อาร์ ดี สาม นะครับ อาร์ ดี สาม เอ ก็คืออ่านค่า analog นะครับ ตัวหลักก็คือศูนย์นะครับ channel ที่ศูนย์นะครับ เอาไปเก็บไว้ใน ดี ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วผมบอกว่าผมจะเอา ดี ศูนย์ เนี่ยแปลงแปลงเป็น float ก็คือจำนวนทศนิยม แล้วเก็บไว้ที่ ดี สิบ นะครับ เป็นทศนิยมแล้วก็เก็บไว้ที่ ดี สิบ นะครับ แล้วผมก็เอา ดี สอง นะครับ แปลงเป็นทศนิยมแล้วเก็บไว้ที่ ดี ยี่สิบ นะครับ โดยที่ค่า ดี สอง ของผมเนี่ย ผมจะ move ค่าที่มีค่ามากสุดคือ หนึ่งร้อยเนี่ยไปไว้ที่ ดี สาม ดี สอง นะครับ ดี สอง ของผมเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่งร้อย แต่ว่า ดี ยี่สิบ ของผมจะเป็น หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือเอาให้เป็นเป็นเลขทศนิยมนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็เอา ดี สี่ นะครับ แปลงแปลงเป็นทศนิยม แล้วเก็บไปที่ ดี สี่สิบ แล้วผมก็ move ค่า เค สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ ไปไว้ที่ ดี สี่ นะครับ ดี สี่ มันก็จะแปลงเป็นเลขเลขทศนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นเลขทศนิยมของเราตอนนี้ก็คือ ดี ยี่สิบ กับ ดี สี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาหารกัน สอง ตัวนี้มาหารกันก็คือเอา ดี ยี่สิบ นะครับ ดี ยี่สิบ ที่เป็นค่า float แล้วเอามาหารกับตัว สี่สิบ ที่เป็นค่าทศนิยมแล้วนะครับ พอหารกันได้แล้วผมก็จะเก็บไว้ที่ ดี ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น ดี ห้าสิบ ตัวเนี้ยมันคือผลนะ มันคือผลผลหาร เสร็จแล้วผมก็เอาผลหารนะครับผลหารตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นค่า float นะครับ คูณด้วย ดี สิบ ดี สิบ ของผมคืออะไร ก็คือค่าที่อ่านจาก Analog นะครับ ค่าที่อ่านจาก Analog แล้วแปลงเป็นทศนิยมนะครับ มันก็จะเป็นทศนิยมคูณทศนิยม แล้วไปเก็บไว้ที่ ดี หกสิบ นะครับ ดี หกสิบ ของผมก็จะเป็นเลขทศนิยมแล้วนะครับ ที่ได้จากการคูณกันแล้วนะครับผมก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเลขทศนิยมตัวนี้ของผมเนี่ยให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ เปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็ม พอได้จำนวนเต็มเสร็จแล้วผมก็ไปเปรียบเทียบครับ ผมก็ใช้คำสั่งเปรียบเทียบธรรมดา คือถ้ามันน้อยกว่า หกสิบห้า เอ่อ ถ้ามันน้อยกว่า ถ้า ดี หกสิบห้า นะครับ มันน้อยกว่า สี่สิบห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็ให้ วาย ศูนย์ on วาย ศูนย์ ก็คือมอเตอร์ผมก็ทำงานนะครับ ปั๊มผมเป็นมอเตอร์นะ วาย ศูนย์ ผมก็ on นะครับ on ตลอดเวลาเลย ทีนี้ถ้าลูกลอย ลูกลอยผมต่อเข้ากับ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ลูกลอยผมเป็นเอ่อ เอ็น ซี นะ ต่อเป็นแบบ เอ็น ซี อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเขียนโปรแกรมเนี่ย ลูกลอยผมจะต้องใช้ เอ็น โอ นะครับ เพราะว่ามันต่อ เอ็น ซี อยู่ พอเวลาเรา on ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น เอ่อ เอ็น ซี นะครับ โอเคนะ ตรงนี้นะครับเอ่อมันก็จะทำงาน แต่ถ้าลูกลอยมันมันเต็มปุ๊บกลายเป็น O ก็จะกลายเป็น NO ครับ โอเคครับ ตามนี้เนะ เอ่อตรงนี้นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเอ่อผมไม่อยากให้ตัวตัวตัวนี้อ่านตลอดเวลานะครับ บางที ซี พี ยู มันอาจจะ hang ถ้าเราอ่านตลอดเวลานะครับ ไอตัว ซี พี ยู มัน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 มีตัวจังหวะการทำงานอยู่ที่อยู่นิดเดียวเองความเร็วในการประมวลผลมันมันไม่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะให้มัน รับข้อมูลมาทุกๆ ทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ ทุกๆหนึ่งวิ ทุกๆหนึ่งวิค่อยอ่าน ทุกๆหนึ่งวิค่อยอ่านนะครับ เพราะว่าถ้าเรา always on เลยเนี่ยผมว่า ซี พี ยู บางทีมันอาจจะ hang ได้นะครับ มันไม่ความเร็วมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้โปรแกรมเนี้ยนะครับ เขียนโปรแกรมลงไปแล้วลองดาวน์โหลดดู แล้วเราเดี๋ยวลองมา simulation ดูว่ามันได้มันได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ hardwire นะครับ ตอนนี้ผมจะเพิ่มตัว ตัว push button ที่เป็นแบบ เอ็น ซี เข้ามาทำหน้าที่แทนลูกลอยเนะแทนลูกลอย นอกนั้นผมยังต่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากตรงนี้อพอเราเขียนโปรแกรมแล้วดาวน์โหลดลงไปเนี่ย มันจะทำงานได้ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ นี่ผมก็เปิดโปรแกรมมาแล้วเขียนโปรแกรมไว้รอไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันก่อนเนอะอันนี้ก็คืออ่านนะครับ อ่านปกติเลยก็คือเอ่อ channel ศูนย์นะครับ เก็บไว้ที่ ดี ศูนย์ แล้วผมก็เอา ดี ศูนย์ นะครับ แปลงมาเป็น float นะครับ เก็บไว้ที่ ดี สิบ นะครับ ส่วน ดี สอง ผมก็จะเก็บไว้ที่ ดี ยี่สิบ แล้วก็ผมก็เอา ร้อย เนี่ยไปไว้ที่ ดี สอง นะครับ แล้ว ดี สี่ ผมก็เก็บไว้ที่ ดี สี่สิบ นะครับ เอาเอ่อ สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ ไปไว้ที่ ดี สี่ นะครับ เพื่อจะแปลงค่าให้เป็น float นะครับ หลังจากนั้นผมก็เอามาหารกันนะครับ ก็คือ ดี ยี่สิบ นะครับ หารด้วย ดี สี่สิบ เอาไปเก็บไว้ที่ ดี ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นค่า input ที่ได้มาผมก็คูณ ดี ห้าสิบ มันจะเป็น float เลยนะ เป็นเลขทศนิยม ก็ไปเก็บไว้ที่ ดี หกสิบ นะครับอ่าแล้วผมก็ทำการแปลงค่า ดี หกสิบ ไปเก็บไว้ที่ ดี หกสิบห้า นะครับ แล้วทีนี้ผมก็บอกว่าถ้ามัน ดี หกสิบห้า เนี่ย ถ้ามันน้อยกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ให้มอเตอร์ผมทำงาน ทำงานจนกว่าลูกลอยผมจะเต็มนะครับ ก็คือลูกลอยจนกว่าลูกลอยมันจะหยุดการทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ตรงนี้เดี๋ยวผมเพิ่มไปว่าให้มันอ่านทุกๆหนึ่งวินาทีนะ แปดศูนย์หนึ่งสาม นะครับ เอาเฉพาะขอบขาขึ้นมันมาหนึ่ง scan time นะครับหนึ่ง scan time โอเค ผมก็กด เอฟ สี่ compile นะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดตรงนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยว communication ก่อนนะครับ เปลี่ยนให้เป็น ตัวนี้ก่อนนะครับ test ผมก็กดโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ดาวน์โหลดลงไปนะครับ กดดาวน์โหลดลงไปนะครับ แล้วก็เลือกพารามิเตอร์กับโปรแกรมนะครับ กด execute นะครับ รอสักครู่ พอมันเสร็จแล้วเรากดโอเคนะครับ กด close ไปเลยนะครับ กด close ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะลองไป on นะครับ ไป on ดูว่า มันทำงานได้ตามเงื่อนไขหรือไม่นะครับ โอเค ตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการ on นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผม on อ่า on แล้วนะครับ ผม on แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ ลอง เอ่อ ลอง monitoring ดูนะครับ เห็นว่าค่า monitoring ก็โชว์ออกมาตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่า นี่อันนี้เดี๋ยวขยายลงหน่อยนึง นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยัง ยัง ยังไอ้นี่ยัง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ผมไล่ลงมานะครับ อ่า ครับ มันต้องต่ำ มันต้องต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า นะ อ่า อ่า ตอนนี้ติดแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็ติดแล้วนะ อ่า ดูนะ ติด อ่า ดับแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ สี่ สี่สิบ เอ่อ นี่ สี่จุดสี่สาม โวลต์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบห้า นะครับ ก็ สี่สิบห้า ก็โอเคอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงเดะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังถือว่ายัง ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ อ่า อยู่นะครับ มันเป็นการคำนวณนะเนอะ อ่า มันไม่เหมือนคำสั่ง scaling นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะ ก็นะครับ หวังว่า อ่า เดี๋ยวเราลอง ลองกดลูกลอยดูนะ ลูกลอยดู อ่า เห็นไหมครับ ถ้าผมกด เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ย วาย ศูนย์ ผมก็ดับนะ ถ้าผมปล่อยมันก็ติดนะครับ ถ้า เอ่อ แรงดันนะครับ ถ้ากระแส ถ้าแรงดันมันเพิ่มขึ้นนะครับ จนถึงตอนนี้ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด อ่า ตอนนี้ลดลงครับ โทษที อ่า เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สัก อ่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย อ่า มอเตอร์ก็หยุดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเขียน Analog ศูนย์ถึงสิบ โวลต์นะครับ โดยใช้วิธีการ Scaling นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Analog ที่เป็นกระแสนะครับ ศูนย์ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์ แล้วก็ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ